พระเยซูเจ้า ตรัสกับประชาชนว่า คนหน้าซื่อใจคดเอ๋ย ท่านรู้จักอ่านเครื่องหมายของดินฟ้าอากาศและทำไม ไม่วินิจฉัยเวลาปัจจุบันนี้เล่า การมีความรู้ในเรื่องต่างๆนั้นไม่ใช่บาป แต่การไม่รู้จักตนเองนั้นเป็นความโง่ นักปราชญ์หลายท่านในอดีตตั้งแต่สมัยกรีกรุ่งเรืองวิชาการ ก็สรุปเช่นเดียวกัน คือการรู้จักตนเองเป็นความรู้ที่วิเศษสุด ชาวเวียดนามมีวิธีอ่านเมฆว่าถ้าเมฆสีเหลือง ก็ให้เตรียมรับพายุ และถ้าเมฆสีแดงก็ให้เตรียมรับฝน ซึ่งเป็นความจริง และถ้าเราอ่านวิถีชีวิตที่กำลังดำเนินอยู่ขณะนี้ออก เราก็รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราในระยะสั้นระยะยาว และเราจะทำเช่นนี้ได้ ก็โดยการไขแสดงของพระเจ้าเท่านั้น ขอพระเจ้า โปรดให้เราฉลาด ในเรื่องชีวิตนิรันดรด้วย